สวัสดีครับลุงพร้อม หนาวเหน็บหนาวเหน็บ12 องศาครับศรีสงคราม <laughs> เอาละครับเมื่อวานนี้ 12 มกราคมนะครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะฮะที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายกมลรอดคล้ายนะครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็ผู้บริหารระดับสูงนะครับของสพฐ.ได้ประกาศนโยบายนะปี 2558 เป็นปีปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในปี 2558 นี้กระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับเป็นนโยบายเร่งด่วน ที่ต้องทำให้สำเร็จซึ่งจากข้อมูลสพฐ.พบว่าขณะนี้มีนักเรียนประมาณ 25,000 คน ที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับกระจายอยู่ตามเขตพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยส่วนใหญ่เป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนนะกลุ่มชาติพันธุ์เด็กต่างด้าวที่ติดตามพ่อแม่เข้ามาทำงานซึ่งไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ในการสื่อสารหลักทำให้เมื่อเข้ามาสู่ระบบการศึกษานะครับเด็กจึงประสบปัญหาในการเรียนและเมื่อเด็กอ่านเขียนไม่ได้นะก็เป็นผลให้ไม่สามารถเรียนรู้ในวิชาอื่นๆได้ตรงนี้เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพเด็กนะครับดังนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการโดยสพฐ.นะครับกำหนดให้มีมาตรการต่างๆดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือให้สพฐ.นะครับประกาศนโยบายก็คือประกาศแล้วเมื่อวานนี้สองกำหนดให้สพป.ดำเนินการประกาศนโยบายแก่โรงเรียนในสังกัดต้องมีข้อมูลการอ่านเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้นเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์วางแผนการพัฒนาเด็กร่วม กับโรงเรียน แล้วก็สรุปข้อมูลดังกล่าวรายงานสพฐ.นะครับมีการนิเทศจัดทำแผนงานกิจกรรมต่างๆนะฮะประการที่3ก็คือสถานศึกษาก็คือระดับโรงเรียนนะฮะต้องกำหนดเป็นนโยบายสำคัญให้ครูและผู้เกี่ยวข้องดำเนินการทุกวิธีให้นักเรียนอ่านเขียนได้ตามมาตรฐานของหลักสูตรซึ่งการซ่อมเสริมก็จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2558 นะครับซึ่งเขตพื้นที่ก็จะต้องดำเนินการขับเคลื่อนนะครับทางสปป.นครพนมเขต2โดยท่านวัชโรจน์ชัยปิเดชก็มีการประชุมกับประธานกลุ่มเครือข่ายแล้วเมื่อวานนี้นะเพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับมาทางด้านพล เรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสอีกข่าวหนึ่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าจากการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเร็วๆนี้ที่ประชุมนะครับได้เห็นชอบในหลักการเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเลื่อนเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษและวิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะตามข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยสาระสำคัญก็ มีว่าผู้ขอรับการประเมินนะสามารถยื่นคำขอก่อนที่จะดำรงวิทยาฐานะ ครบตามที่กำหนดในมาตรฐานวิทยาฐานะได้ ก่อนไม่เกิน2ปีนะผ่านการพัฒนาจากส่วนราชการ2ส่วนก็คือความรู้ความสามารถเชิงทฤษฎีและก็ประสบการณ์วิชาชีพนะแล้วก็ต้องได้รับการรับรองว่าเป็นผู้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพจากผู้บังคับบัญชาชั้นต้น การพัฒนางานและผลการพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานพิจารณาจากความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ประจำ และผลที่เกิดกับผู้เรียนหรือคุณภาพผู้เรียนนะครับซึ่งการยื่นนะการยื่นก็จะให้ยื่นคำขอปีละ1ครั้งนะ2ช่วงเวลาก็คือก่อนภาคเรียนที่1และก็ก่อนภาคเรียนที่2นะครับคิดว่ารายละเอียดต่างๆก็คงจะตามมานะครับมาที่ข่าวเขตพื้นที่สปปนครพนมเขต1นะครับโดยท่าน สุขบดินทร์สุทธมารองผอ.สปปนครพนมเขต1มีหนังสือแจ้งไปยังผู้บริการทุกโรงเรียนบอกว่าทางสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับกำหนดจัดโครงการศึกษาไทยก้าวไกลสู่อาเซียนในรูปแบบอาเซียนสัญจร4ภูมิภาคกรุงเทพมหานครระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ 2558 ซึ่งก็จะมีกิจกรรม 9 กิจกรรมด้วยกันดังนั้นสปปนครพนมเขต1ก็ประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนที่สนใจส่งนักเรียน และก็ครูเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดก็ดูได้ที่ทางเว็บไซต์ของสพปนครพนมเขต1นอกจากนั้นทางมารุตอุปนิสกรผอ.สพปนครพนมเขต1ยังแจ้งหนังสือไปยังผู้บริการทุกโรงเรียนนะครับในเรื่องของการรายงานผลการบริหารงบลงทุน รายการค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างประจำปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งสปปนครพนมเขต1แจ้งให้โรงเรียนที่ได้รับจัดสรรงบประมาณนะครับได้บันทึกข้อมูลตามระบบออนไลน์นะครับให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการโรงเรียนต่อไปนะครับมาที่ทางสพปนครพนมเขต2นะครับแจ้งท่านผู้บริหารคุณครูนะครับที่เข้าไปเขตนะครับตอนนี้ให้ไปรับหนังสือรับรอง การหักภาษีหน้าที่จ่ายนะซึ่งตอนนี้ไม่ต้องไปรับแล้วนะครับดูรายชื่อของตนเอง ที่เว็บของสพปนครพนมเขต2แล้วก็ปริ้นเองได้เลยนะครับนอกจากนั้นบันทึกสพฐนะครับข้าราชการครูท่านผู้บริหารท่านใดสนใจนะฮะก็ขอติดต่อรับได้เลยปีนี้จะปรับรูปเล่มเป็นขนาดเล็กนะครับราคาเล่มละ150 บาทนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่นครพนมเขต2นะครับรอรับการประเมินภายนอกรอบ3ซึ่งช่วงระหว่างวันที่12ถึง14มกราคม ก็มีโรงเรียนบ้านวังโพท่าอุเทนนะฮะโรงเรียนอุเทนวิทยาคารอำเภอท่าอุเทนโรงเรียนบ้านโคกสะอาดอำเภอนาว่าโรงเรียนบ้านหนองแวงอำเภอบ้านแพง โรงเรียนบ้านเซียงเซาศรีสงครามเป็นกำลังใจทุกท่านครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
พระราชทาน จะเข้าประเมินโรงเรียนเทศบาล 6อนุบาลหนองแสงจงใจยุทธนะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาครับขอให้โชคดีกันแล้วกันนะ ทางท่านรองศาสตราจารย์อดุลตะพังนะครับรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบริการของมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรตินาแกบอกว่าวันที่ 17 มกราคมนี้เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงนะครับเพราะฉะนั้นลูกพ่อขุนทั้งหลายรวมไปถึงอิตาพร้อมนะครับ หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต รุ่นที่ 3 นะครับท่านรองวิทยาประสงค์วัฒนาครับวันที่ 17 พวกเราต้องไปที่นาแกนะครับ เพราะเขาจะจัดในช่วงเวลา 8:30 น.นะฮะอาจจะยังไงใครเป็นลูกพ่อขุนไปวางผ่านพุ่มนะครับ เพื่อสำนึกในการที่เรา เป็นบัณฑิตได้วันนี้เป็นมหาบัณฑิตได้วันนี้เพราะว่าพ่อขุนนะฮะ ที่สาขาวิทยาบริการนาแกท่านอัฐายีโสวรรณานะฮะหัวหน้าสำนักงานมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่บอกว่าลุงพร้อม ปริญญาตรีนี่เขาจะรับแล้วนะ คือ รับ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมถึงวันที่ 6 กรกฎาคมปี 58 สำหรับปริญญาโทเนี่ยเขารับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 16 เมษายนครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขา วิทยาบริการนะครับโอ้สุดยอดนะฮะที่รามเนี่ยเดี๋ยวนี้เจริญรุ่งเรืองมาก ถ้าอย่างไรครับ